การเบิกจ่ายเงินเดือน ค่าจ้าง บำเหน็จบำนาญ เรื่องการคำนวณบำเหน็จดำรงชีพ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ตามกฎกระทรวงกำหนดอัตราและวิธีการขอรับบำเหน็จดำรงชีพฉบับที่ สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ หนึ่ง กำหนดว่าบำเหน็จดำรงชีพให้จ่ายในอัตรา สิบห้า เท่าของบำนาญรายเดือนที่ได้รับ แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยมีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้รับบำนาญที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบห้า ปี ให้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกิน สองแสน บาท สอง ผู้รับบำนาญซึ่งมีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ให้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกิน สี่แสน บาท แต่ถ้าผู้รับบำนาญนั้นได้ใช้สิทธิ์ตามข้อหนึ่งไปแล้ว ให้ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกินส่วนที่ยังไม่ครบตามสิทธิ์ของผู้นั้น แต่รวมแล้วไม่เกิน สี่แสน บาทนะคะ สาม ผู้รับบำนาญที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ให้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกิน ห้าแสน บาท แต่ถ้าผู้รับบำนาญนั้นได้ใช้สิทธิ์ตามข้อหนึ่งหรือข้อสองไปแล้ว ให้ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกินส่วนที่ยังไม่ครบตามสิทธิ์ของผู้นั้น แต่รวมแล้วไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ เรามาดูวิธีการคำนวณบำเหน็จดำรงชีพกันค่ะ กรณีตัวอย่าง อัตราบำนาญ สามหมื่น บาท คำนวณบำเหน็จตกทอด สามสิบ เท่าของอัตราบำนาญได้เท่ากับ เก้าแสน บาท และบำเหน็จดำรงชีพ สิบห้า เท่าของอัตราบำนาญได้ สี่แสนห้าหมื่น บาท จากกรณีตัวอย่างข้างต้น ผู้รับบำนาญมีสิทธิ์ในบำเหน็จดำรงชีพอายุต่ำกว่า หกสิบห้า ปี จำนวน สองแสน บาท ซึ่งจะทำให้บำเหน็จตกทอดคงเหลือ เจ็ดแสน บาท และ สอง กฎกระทรวงกำหนดว่าผู้รับบำนาญที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกิน สี่แสน บาท แต่ถ้าผู้รับบำนาญได้ใช้สิทธิ์ตามข้อหนึ่งไปแล้ว ให้ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกินส่วนที่ยังไม่ครบตามสิทธิ์ จากกรณีตัวอย่าง ผู้รับบำนาญได้ขอรับบำเหน็จดำรงชีพไปแล้วหนึ่งครั้ง เมื่ออายุครบ หกสิบห้า ปี จึงมีสิทธิ์ในบำเหน็จดำรงชีพ สองแสน บาท จะทำให้บำเหน็จตกทอดคงเหลืออยู่ที่ ห้าแสน บาทค่ะ สาม กฎกระทรวงกำหนดว่าผู้รับบำนาญซึ่งมีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ให้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกิน ห้าแสน บาท แต่ถ้าผู้รับบำนาญได้ใช้สิทธิ์ตามข้อหนึ่งและข้อสองไปแล้ว ให้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกินส่วนที่ยังไม่ครบตามสิทธิ์ค่ะ จากกรณีตัวอย่าง ผู้รับบำนาญขอรับบำเหน็จดำรงชีพไปแล้วสองครั้ง เมื่ออายุครบ เจ็ดสิบ ปี จึงมีสิทธิ์ในบำเหน็จดำรงชีพอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท จะทำให้บำเหน็จตกทอดคงเหลืออยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท ซึ่งผู้รับบำนาญสามารถนำบำเหน็จตกทอดเพื่อใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงินได้ค่ะ อี พี ต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสาร และช่องทางการติดต่อของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร มีหลายช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ